ตามด้วยปลาร้าที่เราแกะไว้ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูน้ำพริกมาฝากสูตรนี้นะคะ เป็นน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องค่ะ ใครที่ชอบกินปลาร้าทอด แล้วก็ชอบกินปลาร้าทรงเครื่อง เรามาทำเป็นน้ำพริกอย่างเดียวเลยค่ะ กินง่ายๆ แล้วก็กินกับผักสดๆ อร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องค่ะ ก็จะมีพริกซอยค่ะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงเลยนะคะ เราใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ซอย พริกแห้งทอด หอมแดงซอย กระชายซอย น้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด มีปลาร้าปลานิล1ตัว แล้วก็ผักสดตามชอบเลยค่ะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ค่อยใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ใส่ปลาร้าปลานิลลงไปเลยค่ะ ทอดให้สุกทีละด้านนะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ กันน้ำมันกระเด็น พอด้านล่างสุกนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ปลาร้าพอมันสุกแล้วมันจะนิ่มนะคะ ต้องค่อยๆตักขึ้นมาค่ะ เราก็ตักใส่จานไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น เดี๋ยวจะแกะเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อค่ะ พอเย็นแล้วเราก็จะแกะเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยไว้ก่อน ถ้าสุกดีมันจะแกะง่ายมากเลยค่ะ ต้องทอดให้สุกดีเลย แต่พอสุกแล้วมันจะค่อนข้างนิ่มนะคะ ต้องค่อยๆตักขึ้นมาไม่งั้นมันจะเละได้ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมปลาร้าทอด ใครที่มีข้าวเหนียวนะคะ ก็มาจิ้มกินได้เลย หอมๆ เนื้อปลาร้าที่เราแกะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะขยำให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเราใช้เป็นใบเดิมนะคะ เทน้ำมันออก แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่หอมแดงซอยลงไป ผัดให้พอมีกลิ่นหอม พอหอมแดงมีกลิ่นหอมดีแล้วให้ใส่กระชายซอยลงไป แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ ผัดให้หอมดีเลยนะคะ ตามด้วยตะไคร้ซอย แล้วก็ผัดให้เครื่องหอมดีเลยค่ะ ตามด้วยปลาร้าที่เราแกะไว้ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็มีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยลงไป พริกขี้หนูสวน ความเผ็ดก็ตามชอบเลยค่ะ คนๆพอเข้ากันแล้วก็ปิดไฟได้เลย ลองชิมรสชาติดูได้นะคะ แล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลย ปลาร้าที่เราใช้มันจะเค็มอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้เติมเกลือหรือว่าน้ำปลาลงไป แต่ถ้าใครชอบเค็มอีกหน่อยก็สามารถเพิ่มเกลือหรือว่าน้ำปลาลงไปได้ด้วยค่ะ หรือถ้าชอบหวานนะคะ ก็จะเติมน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งก็ได้ ก็แล้วแต่ชอบเลย ของเราก็จะเน้นเนื้อปลาร้าอย่างเดียวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ ตักน้ำพริกใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ โรยด้วยพริกแห้งทอดค่ะ เผื่อใครชอบทานเผ็ดนะคะ ก็สามารถกินพริกทอดไปได้ด้วยเลย น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องเสิร์ฟพร้อมกับผักสดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่เปิดขึ้นมาเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมปลาร้า <laughs> ปลาร้าขึ้นมาเลยอะ ต้องกินกับข้าวร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ ตามด้วยผักสดค่ะ แซ่บมาก มันจะหอมสมุนไพรที่เราใส่อะค่ะ ทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายอย่างเงี้ยค่ะ ครบรสเลยอะ หอมหอม ถ้าชอบเผ็ดก็ตักพริกขี้หนูขึ้นมาด้วยค่ะ รสชาตินัวแล้วก็อร่อยมาก เป็นเมนูน้ำพริกที่ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบก็ลองทำดูค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ